ช่วง English on scene สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต Suzuki Swift RX ชีวิตสนุกได้อีก AIS
โอ๊ยทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้คะ คุณพระอาทิตย์เจ้าขา นี่มันชายหาดนะคะ ไม่ถาดตากปลาเค็ม โอ้โห ดูสิ แล้วครีมกันแดด sunscreen ก็ไม่ได้พกมาด้วยอ่ะ
นี่ นางท็อป แกจะบ่นอะไรนักหนาฮะ มาทะเลมันก็ต้องร้อนร้อนแบบนี้ถ้าเกิดว่าแกทนไม่ไหวนะแกก็หลบเข้าไปอยู่ในรูเลยไป มาทะเลนะมันก็ต้อง sunbathe หน่อย
โอ้ยก็นี่ไง Sun bed Sun and bed มันไม่ใช่ตรงไหนยะ
นี่ อีบ้านี่แกเป็นกระเทยหรือว่าแกเป็นกระทิงเนี่ยฮะ sunbathe มันแปลว่าการอาบแดดไม่ sunbath ย่ะ
นี่นางฟิล์ม ดูสิ ตากแดดจน your face have melasma
นี่อีบ้าแกด่าว่าฉันเนี่ยหน้าเหมือนอาม่าแกหรือไงฮะ
ไม่ใช่ melasma เนี่ยแปลว่าฝ้าไงฝ้าขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย
ตายแล้วที่ผู้ชายมาเห็นหน้าฉันแบบนี้เนี่ย เขาจะไม่นึกว่าฉันไปโดนกับระเบิดหรือสะเก็ดระเบิดมาหรือไงจ๊ะ
โอ้ยก่อนจะไปเรื่องสะเก็ดระเบิดเนี่ยโกนหนวดก่อนมายะลอน
แหม นี่ฉันก็เก็บไว้หลอกผู้ชายสิยะ
ขึ้นไปต่อเชีย
เขาจะ นึกว่าฉันเนี่ยเป็นผู้เดียวกับเขา
เฮ้ย อุ้ย ชายมา
ผู้ชายมา
เฮ้ย
นี่ excuse me, I would like to know why aren't you two practicing?
รู้ได้ไงพวกเรายังซิงกันอยู่อ่ะ อีบ้า
นี่ฉันถามว่า why aren't you practicing ก็แปลว่าทำไมไม่ซ้อมกันเนี่ยมานั่งสลอนกันอยู่แถวนี้ทำไม Let me introduce myself. ผมเนี่ยนะครับชื่อ Christopher Wright. I am going to be your new foreign coach. ผมจะมาเป็นโค้ชชาวต่างชาติคนใหม่ของคุณ
นี่ พระอาทิตย์ดวงเดียวเนี่ยมันก็ร้อนมากอยู่แล้วนะ
จริงแก
เพิ่มมาอีกดวงฉันก็ร้อนตายสิอย่างเงี้ยเนี่ย It's boring
โอ้ยเธอยังไม่ได้ฝึกซ้อมกันเลยจะมา boring จะมาเบื่อซะแล้วหรอ
Boring เขาไม่ได้บอก boring น่าเบื่อนะครับนี่ฮะเขาบอกว่า the weather is boiling ก็คืออากาศเนี่ยมันร้อนจนถึงจุดเดือดแล้วล่ะครับ มันร้อนอบอ้าว The weather is hot and humid แต่ถึงจะอบอ้าวหรือจะร้อนแค่ไหน เราก็ต้องซ้อมกันแล้วครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาซ้อมกันแล้วครับผม
ถูกต้องเราจะต้องซ้อมเพราะว่า we are volleyball players
โอ้โห ท่า
วอลเลย์บอลเป็นอะไรครับคำออกเสียงตัว L เนี่ยก็ต้องออกเสียงว่า ball เข้าใจไหมครับไหนทำเสียงนะครับ
Ball Ball
โอ้ไม่ต้องทำท่าอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเขาเนื้อบอลอย่างอื่นครับผมเนี่ยนะ This is a ball ไม่ใช่ ball แค่นี้ครับ อีกอันนึงก็คือนี่เลยคำไหนในภาษาอังกฤษลงท้ายด้วย ley นั่นนะครับ มันต้องออกเสียงสระ e ไม่ได้สระ a แต่บ้านเราไงไปออกเสียงผิดวอลเลย์บอลภาษาอังกฤษต้องเป็น
โอ้ วอลเลย์บอล
Volleyball
เพลงที่เขามารวมกันชาวไทยเรียกเมดเล่ภาษาอังกฤษต้องเป็น
เมลลี่
Medley
ดีมากเลยเนี่ยนะครับข้าวบาเล่ก็ต้องเป็น
วอลลี
บาลี
ดีมากดี
ลูกอมโอเล่ก็ต้องเป็น
โอลีจะบ้าแล้วครับ โอเล่ก็ต้องโอเล่นะครับ แต่ทานโทษนะฮะคุณสองคนจะไปเล่นวอลเลย์บอลชายเนี่ยนะครับ แต่แก้มแดงอย่างจะไปเล่นละครลิงแบบนี้เนี่ย มันไม่ค่อย masculine มันไม่ค่อยแมนเลยนะครับทานโทษนะฮะคุณสองคนhave you come out yet?
ฮะ Yes we came out already.
ว้ายใช่เหรอ
โอ้ตายตาย
นี่
ฮะ
มันแปลว่าอย่างนั้นเหรอ
ผมก็ไม่ได้ถามว่าคุณเนี่ยออกมาข้างนอกหรือยังก็เห็นอยู่แล้วออกมาข้างนอก แต่ผมถามว่า
อืม
have you come out yet ก็คือคุณเนี่ยออกมาเปิดให้โลกทั้งโลกเขารู้หรือยังครับว่าคุณเนี่ย เป็นฮาสวัสดีครับโซเชียลแคมวันนี้ก็อยากจะบอกว่า ฉันเป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่โค้ชเนี่ยเขาหมายถึงว่ามันเป็นสำนวนอย่า come out of the closet มันแปลว่าออกมาเปิดตัวว่าอย่างฉันนะก็เปิดตัวว่าฉันเป็นตุ๊ดเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณเนี้ยอย่างเช่นคำตรงข้ามกันที่เขาบอกว่า in the closet แล้วแกเนี่ยเมื่อไหร่ฮะ
เป็นอีแอบอ่ะนี่เป็นอีแอบหรือว่า
อ๋อ
เออ
มาเปิดโปงให้คนก็โลกทั้งรู้ยังเนี่ย
จริงๆก็เวลาอยู่บ้านน่ะก็บอกคุณพ่อว่าพ่อฮะเดี๋ยววันนี้ไปซ้อมวอลเลย์บอลก่อนนะฮะ
อ๋อจริงเหรอลูก
วอลเลย์บอลชาย
ชายอะไรลูก
รักชายอะค่ะ
นี่ แสดงว่าโค้ชเนี่ยนะครับจะต้องมาเป็นโค้ชวอลเลย์บอลยอดชายแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ชายเหนือชายคือยอดชายค่ะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะโค้ชนางฟิล์ม
อือ
เราก็พูดคุยกันมาต่อยหอยแล้วนะเนี่ย ฉันอยากจะถามว่าแล้วโค้ชทอมของเราไปไหนแล้วเนี่ย
เออนั่นสิ
ผมมาละฮะ
รถติดมั้ง มาแล้ว
พี่หมีมาแล้ว
แหม ไอ้ทีมวอลเลย์บอลทีมนี้มันช่างไม่มี balance จริงๆเลยนะครับ ไอ้นักวอลเลย์บอลชายเนี่ยก็ตุ้งติ้งอย่างกับเป็นผู้หญิงส่วนโค้ชผู้หญิงเนี่ยก็แมนแมนเนี่ยนะครับทานโทษนะฮะคุณคือโค้ชบีหรือครูบีเหรอครับแล้วทำไมคุณแมนขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
I'm Tom.
อ๋อทอม
Yeah.
ทอมทอม where you go last night
ก็ได้ I love เมืองไทย
I love
อ๋อเดี๋ยว
โทษนะฮะ
ฉันไม่ได้ชื่อทอม
อ๋อ
ฉันเป็นทอม
เป็นทอม
เออ
เป็นทอมที่ชอบผู้หญิง
บ้านเราเนี่ยนะครับผมจริงๆเนี่ยเอาคำว่าทอมเนี่ยนะฮะมาจากคำว่า tomboy boy มันคือเด็กผู้ชายใช่ไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ tomboy เนี่ยนะครับมันก็คือพวกเด็กผู้หญิงเนี่ยที่ทำตัวหาวๆเนี่ยนะครับ
ฮะ ง่วงเหรอหาวอ่ะ
ขอโทษ ดังนั้นทำตัวห้าวๆ แต่พอโตมันก็เป็นผู้หญิงไงถ้าเป็นพวกแบบหญิงรักหญิงเนี่ยแบบเฮ้ยว่าไงฮะ อะไรเงี้ยเขาเรียกว่า butch you are a butch หรือ you are a lesbian หรือว่าง่ายๆคือ you are gay
เฮ้ยโค้ชอยู่นอกวงการโค้ชไม่รู้หรอกค่ะว่าเกย์เนี่ยเขาใช้ได้แต่กับผู้ชายเท่านั้นแบบเก้งกวางอะเนาะแก
ใช่เมื่อก่อนอีเนี่ยเกย์
ใช่แต่เนี้ยเปลี่ยนเป็นกระเทยแล้วค่ะ
แต่ตอนเนี้ย เอ อ
เกย์เนี่ยนะครับผมมันใช้ได้นะครับกับทั้งสองเพศเลยคือคนที่เบี่ยงเบนนะฮะทางเพศเขาเรียกว่าเกย์
อ๋อ เบี่ยงเบน
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็เป็นเกย์หรือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ตรงกับเพศตัวเองก็คือเกย์เหมือนกัน
นี่ก็เป็นเกย์เหมือนกัน
เออ
หรือว่าครูเนี่ย เป็นเองอุ้ยเมื่อไหร่จะเปิดตัว
ตายแล้ว
เมื่อไหร่จะเปิดตัวเดี๋ยวผมเปิดกางเกงให้ดูตรงนี้เลยครับจะบ้าแล้วครับของผมเนี่ยตรงนะฮะ
ถ้าคุณเป็นเกย์นี่คงทำให้วงการเกย์สั่นสะเทือนมาก
<laughs> นี่ผมจะบอกให้คุณรู้ครับ ผมเนี่ย straight I am straight straight เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้แปลว่าตรงแบบตรงไปแต่งั้นนะฮะอย่างเดียว straight คือตรงกับเพศตัวที่เกิดมา ใช่ อย่างนี้เขาเรียกว่า homosexual
โฮโมค่ะ
มันยังไงคะ
homosexual คือรักเพศเดียวกันแต่ผมเนี่ย I'm straight I'm heterosexual นั่นเองครับ
อ๋อ แปลว่า
heterosexual ก็คือรักเพศตรงข้าม
อ๋อ
นะครับ
แล้วนี่ตกลงนี่ครูจะมาสอนการเบี่ยงเบนทางเพศหรือว่าจะมาสอนวอลเลย์บอลกันแน่
จะมาสอนเรื่องเพศเลยละครับ ก็ต้องมาสอนวอลเลย์บอลเนี่ยครับแต่พวกคุณเนี่ยเคลียร์กันไม่จบสักทีผมยังงงอยู่เนี่ย How long have you been practicing พวกคุณเนี่ยซ้อมกันมานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย โอ้5 เดือนใช่ไหมว่า
5 นาที
ถ้าอยากจะเป็นนักกีฬาเนี่ยนะครับที่เก่งเนี่ยนะฮะมันต้องจริงจังกับการซ้อมหน่อยนั่นเองครับดังนั้นผมว่า let's practice bumping
บัม
บังปิ้ง
เออ
มา
เออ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 
โอ้ยโอ้ย กระดูกตูดแหลมมากเลย
เดี๋ยวอีท็อป
กำลังมันเลย
นี่คือตัวตนของมึงใช่ไหม
เฮ้ยการแสดง
โอเค
เดี๋ยวกันครับพวกคุณทำอะไรกันนะฮะ
เอา bumping ไงคะ
บัมไง
โอ้ยคุณครับนี่คุณเล่นวอลเลย์บอลมา5นาทีจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย คำว่า bump เนี่ยมันก็แปลว่ากระแทกก็จริงครับแต่คำว่า bump เนี่ยมันคือ
อ๋อ
โอ้ under
มันก็คือการกระแทกลูก
ถ้าเป็นเรื่อง bumping เนี่ยนางฟิล์มแกเซียนมากอาคุบีเอาเลยสิ
อ่ะ เก่งจังเลย
เดี๋ยวนี่บอกเลยลูกมะพร้าวเนี่ย ไม่เจ็บอย่างเงี้ย
แข็งใช่ไหมแก
ยังไม่ได้เอาลมออก
แข็งมากเลย
เออ
เอ้ย
เก่ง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 
โอ้นี่แหละครับก็คือการ bump ลูกวอลเลย์บอลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวหลังจากการซ้อม bump เสร็จเราจะมาทำนี่ครับเราจะมาเซตกัน
นางฟิล์มในโชว์ bump ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวฉันโชว์เซตบ้าง
ใช่
เอาไปเลย
การตั้งลูกเนี่ยง่ายมากดูนะดูนะดูแล้วจำ
เซตโอ้
เอ้ย
โอ้
ทำไมล่ะคะครูบีหนูตั้งลูกผิดตรงไหนก็ตั้งลูก
นี่ครูบีเขาอุตส่าห์ให้เกียรตินะเนี่ยเขาอุตส่าห์ถอดรองเท้าไปเหยียบขี้หมามาแน่เลย
โอ้
เซตลูกไม่ใช่จะไปตั้งอย่างนั้น
อ้าว
นี่นางฟิล์มโชว์ซิเซตลูกยังไงเนี่ย
เซตอย่างเงี้ย
ไหนนี่
นี่แบบนี้
อ๋อเซ็ตอ๋อ
โอ้ย
พร้อมตบเลยใช่ไหม
นี่
โอ้โหนี่
นี่นี่
อ๋อ
ใครเอาลูกมะพร้าวไว้เซตเนี่ย
ดีมากโอ้โห ว้าว
สิ่งต่อไปที่เราจะมาซ้อมก็คือการ spike นั่นเองครับเราจะมาซ้อม spike กัน
โอ้ยตายแล้ว ซ้อมมาจะได้พักกินน้ำสไปซ์ซะแล้วแกใจดีใจดี
เนาะ
อีท็อป อีบ้าสไปซ์ที่เขาพูดถึงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าสไปซ์ใส่น้ำแข็งหรือสไปซ์ใส่ถุง
เออ
สไปซ์ที่เขาพูดถึงคือการตบ
ใช่ครับผม
อย่างเงี้ยสไปซ์เนี่ย
ฮะ ฮะโอ้
สไปซ์เนี่ยสไปซ์เนี่ยอย่างเงี้ย
ครู นี่น้องท็อปเองนี่ท็อปเอง
อ๋อทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ที่ครูทำเนี่ยเขาเรียกว่า slap
อ๋อ
แต่ว่าที่ไอการตบเนี่ยสไปซ์เนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยว ก็รู้แล้วทำไมจะพูดผิดทำไมวะตอนแรกอะ
โทษนะฮะ We are not amateurs, okay? We are not amateurs.
เดี๋ยวเฮ้ย
ให้เกียรติโค้ชต่างชาตินิดนึงครับ
อยู่ดีๆมาว่าพวกเราเซอร์ได้ไงอะ
โอ้ ใจเย็นครับใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็นผมไม่ได้บอกคุณเซอร์
อ้าว
เอ้า
เมื่อกี้พูดว่า อะไรอะ
I said amateur คือ amateur หรือ amateur นะครับแปลว่ามือสมัครเล่น คือบ้านเราเป็นออกเสียง amateur ไปบอกฝรั่ง I am a major แปลว่า ผมเป็นพันตรีฮะ
อเมเจอร์ดีเลยจะได้ไปดูสตรีเหล็กไง
ผมเนี่ยนะครับบอกว่า we are not amateurs เราไม่ได้เป็นนักกีฬามือสมัครเล่น we are professionals แต่ดูจากรูปการแล้วเนี่ยพวกคุณเนี่ย professional มากเลยนะฮะ อยากจะบอกเลยครับว่า if you want to be a professional athlete อยากจะเป็นนักกีฬามืออาชีพ คุณจะต้องมีทั้งหมด 3 P เข้าใจไหม P ที่ 1 คือเวลาครูหรือโค้ชเนี่ยสอนเนี่ยนะ เราก็ต้องหัด pay attention
เราก็ pay
pay attention ใช่ไหม
money ให้ผู้ชาย
โอ้ นี่ pay attention เนี่ยที่ผมหมายถึงมันคือตั้งใจฟัง แล้วก็ใส่ใจเวลาโค้ชเขาสอน หลังจาก pay attention เสร็จแล้วเนี่ยนะ เรียนรู้เสร็จปั๊บเนี่ยก็ต้อง practice makes perfect
นั่นคือการ
ก็ต้องซ้อมไง ซ้อมแล้วก็ซ้อมแล้วก็ซ้อมถึงจะเก่ง
โอ้ย ซ้อมนั้นมีตลอดแหละค่ะครู
อีนี่ถนัด
แสดงว่าพวกแกเนี่ยซ้อมวอลเลย์บอลมานานแล้ว
ผู้ชายซ้อมเขาไปหลอกกินเขา
จะบ้าเหรอ practice makes perfect ก็คือซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมถึงจะเก่ง สุดท้ายเนี่ยเราลงสนาม เราก็ต้อง perform your best perform your best ก็คือ เล่น หรือว่าทำให้ดีที่สุดทุกครั้งที่ลงสนามเข้าใจไหมอ่ะอยากจะบอกเลยนะว่าเวลาเนี่ยนะพวกแกเนี่ย
ผู้ชาย
ซ้อมหรือจะเก่งวอลเลย์บอลเนี่ย นักกีฬามืออาชีพเนี่ยนะ มันจะต้องมีไอ้3 P นี่
คุยกับใครอะ
ก็คุยกับไอ้นักวอลเลย์บอลของเราทั้งสองคนไงแฮ่ แฮ่ นี่มันจะอะไรกันอีกวะเนี่ย
โค้ชดูสินางฟิล์มมันแย่งผู้ชายคนนี้ของหนูอ่ะ
นี่แกก็เอาคนนี้ไปสิ
ไม่
นี่
คนนี้นี่นายกับโจฉันไม่เอาหรอก
เมื่อกี้กำลังสอนอยู่เลยว่าการที่จะเป็นนักกีฬามืออาชีพที่เก่งระดับโลกเนี่ยมันต้องทำยังไงเนี่ย
ใช่ don't argue อย่าทะเลาะกัน
อากูกับอามึงแล้วนี่นะครับเขาเรียกอากิ้ว
Don't argue อย่าทะเลาะกัน
ดีมากรู้จักคำว่าทีมไหมภาษาอังกฤษนะทีมหรือที่มันเป็นตัวย่อมาจาก together everyone achieves more ถ้าทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเนี่ยนะเราจะได้ผลลัพธ์ที่มากกว่าหรือดีกว่าเดิม แต่ฉันดูจากพวกแกสองคนนะมันก็คือ together everyone argues more พอมารวมกันเป็นหนึ่งเนี่ยนะพอทะเลาะกันเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยทะเลาะกันแย่งผู้ชายแล้วทีมเรามันจะไปรอดได้ยังไง
โอเคโอเคไม่แย่งละ ให้เขาเลือกเลยดีกว่า ว่าจะเลือกใคร
นี่เขาแมนขนาดนี้เขาจะมาเลือกผู้ชายอะไรฉันว่าเราไปซ้อมวอลเลย์บอลกันเถอะเร็วๆ อุ้ยเอาเฮ้ยเอาเลย
ฉันไม่เลือกเธอสองคนหรอกจ้ะ
อ้าวเฮ้ย
โอ้โหนี่ บิดมากกูอีก
ตายแล้วกูเบาไปเลย
แต่ถ้ามีโอกาสเลือกใช่ไหมคะ เราสองคนขอเลือก ผู้ชายหัวโล้นวัยกลางคนคนนี้ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว
คุณแม่ โชคดีนะ อย่างละครของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะก็โอ้โหตั้งใจสอนเรื่องของทีมเวิร์กเลยทีเดียวถ้ามีทีมเวิร์กเนี่ยรับรองว่าไม่ว่าจะทำการที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนยากแค่ไหนเนี่ยรับรองว่าสำเร็จแน่นอนครับ
ใช่และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะคือการแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องส่วนตัวแล้วเอามาลงที่งานบางคนทะเลาะกันในงานและเอามาโกรธกันเอามาเลิกคบกันส่วนตัวได้อย่างนี้ไม่ดีเลยนะคะ
นะครับเรามีคนมาสอนด้วยนะโค้ชวันนี้เขาจริงจังเนี่ยก็ต้องหัด open minded ด้วยนะก็คือใจกว้างไม่ใช่ narrow minded คือเวลามีใครมาสอนหรือมาดุถ้าก็ดุเรื่องงานเนี่ยก็อย่าไปโกรธเป็นส่วนตัวนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเล่นกับพี่ฟิล์ม
ครับ
ผมรู้สึกได้เลย
ว่า
ใช่ใช่ไหมครับพี่
กลิ่นออก
ใช่
ใช่
อะไรใช่ครับ
ผู้ชาย
แต่ว่าคนของเราเนี่ยนะครับโอ้
เจอมากเจอมาก
อันนี้คนพบตัวเองวันนี้แล้วค่ะ
ก็ในภาพยนตร์สตรีเหล็กครับ
ภาพยนตร์สตรีเหล็กด้วยพี่เฟรมเล่นเป็นตัวอะไรคะในเรื่อง
ผมเล่นเป็นชื่อมุ้ยครับเป็นกระเทยผมยาว
ซึ่งเป็นหัวหน้า
ทีมใช่ครับหัวหน้าทีมวอลเลย์บอล
ด้วย
อันนี้มันยากง่ายตรงไหนพี่ฟิล์มเพราะว่านอกจากเราจะต้องเล่นเป็นผู้ชายที่ใจเป็นหญิงแล้วเนี่ยยังต้องมีการแบบฝึกวอลเลย์บอลอีกนะ
คือ ถ้าเรื่องของ acting เนี่ยมันก็จะไม่ยากมากแต่ว่ามันจะไปยากตรงที่ว่าเราต้องให้มันพอดี
ครับ
เพราะเวลาผู้ชายเนี่ยได้รับบทผู้หญิงเนี่ยมันจะตื่นเต้นแล้วมันจะสนุกเหมือนที่ท็อปเล่น
ใช่
มันสนุกมันจะตื่นเต้นมันจะแสดงมาเต็มองค์มาก
แล้วล้น
แต่มันจะล้นมันล้นไปเสร็จมันก็จะเหมือนกระเทยแกล้งทำอะไรเงี้ยผู้ชายแกล้งทำนี่เราต้องคิดว่าเราเป็นผู้หญิง
ยากนะ
การแสดงก็ยากแต่ว่า ส่วนวอลเลย์บอลง่ายเพราะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
อ๋อคุณฟิล์มเคยเล่นวอลเลย์บอลตอนสมัยไหนฮะ
ใช่ครับสมัยเรียนครับ7 ปี
อ๋อเป็นนักวอลเลย์บอลอยู่แล้วก็เลยบทนี้ก็เลยสบายเลย
ถูกต้องครับ สบาย
ใช่ฮะ
นะครับเรื่องเพลงชุดนี้มีไหมเพลง
เลยครับ มีครับก็เดี๋ยวเนี่ยในปีใหม่เนี้ยนะครับก็จะได้ฟังกันละ
ครับ อ๋อปีใหม่ก็จะมีเพลงด้วยนั่นนะฮะ
ครับผมครับ
สวัสดี
โอเค
วันบ้า
ปี ใหม่
อัลบั้มใหม่อัลบั้มใหม่ครับ
อัลบั้มใหม่
เพลงพี่ฟิล์มนี่
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับ
ได้
ผมฟังมาตั้งแต่ชั้นประถมนะผมร้องได้ยากุซ่าใจแดดใจแดดใจเวลาซ่าเธอเป็นอะไรอะไรที่มันน่า
ยังเด็กเลย ร้องได้ด้วย
เดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัดจะไปกินข้าว
เออไอ้นี่ดี
อ่า
ตัวจริงตัวจริง
เนาะ
โอเค
ใช่
ตัวจริงตัวจริงฮะ
นะครับคุณฟิล์มก็เคยอยู่ที่อังกฤษ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคนไทยเวลาย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับมันก็ต้องมีบางครั้งมันต้องกล้ากลัวกลัวฟังไม่รู้เรื่องหรือว่ามีพูดผิดเคยไหมฮะเหมือนในรายการเราไม่มีไหม
เคยครับ ก็ผมก็แบบว่าทำงานอยู่ที่ร้านอาหารไทย
เออ ฮะ
ผมก็ถามเขาว่า would you like anything first เขาก็มาถึงเลยบอกว่า
อ่า
tap water ผมก็สงสัยว่า
ปะ
อืม
ฮะ
อะไรอะ tap water
อืม เออ
เออ
ผมก็เลยไปถามแบบพี่ staff ครับ
อ่า
พี่เขากินท่อน้ำกันเหรอครับที่นี่อะไรเงี้ย
<laughs> น้ำในท่ออะไรเงี้ยเหรอ
คุณฟิล์มก็เลยถือท่อมานะฝรั่งก็ขอบใจมากครับบ้าเหรอ
ผมก็ เขาก็เล่าบอกว่าที่เนี่ยน้ำมันสะอาดไอเราก็งงว่าบ้านเรากินไม่ได้ที่นี่กินได้อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องที่จำติดใจเลย
เออ อ่า ใช่ดีนะพวกนี้นั่นก็จะมี mineral water คือ
ครับ
อืม
น้ำแร่นะครับเนี่ยครับเพื่อนผมก็ไปทำงาน
อืม ครับ
นะฮะฝรั่งก็ถาม do you have any mineral water เพื่อนผมบอก oh we don't have mineral we have aura อะไรเงี้ยครับมันคืออันเดียวกันใช่ไหมฮะ
เป็นแบรนด์ไงเป็นแบรนด์ไ
เอ
มันไม่ใช่ mineral
ง
อ
หรือก็คือ mineral water ก็วันนี้นะครับรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
คุณฟิล์มรัฐภูมิที่มาร่วมสนุกกับเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วอย่าลืมไปดูนะฮะหนังของคุณฟิล์มด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะเป็นช่วง Chill out นะครับมาเรียนภาษาอังกฤษจากภาพยนตร์กันนะฮะจะได้ศัพท์ประโยคการออกเสียงจากหนังเนี่ยนะครับที่คนไทยบอกเนี่ยผมดูหนังแล้วผมเก่งเขาทำยังไงช่วงหน้าสักครู่เดี๋ยวครับ
เย้